ครับและเราหลังจากที่เราเข้าสู่ รหัสของเรานะครับเข้าสู่ สมาชิกแล้วนะครับก็จะมาเช็คดูนะครับว่ามันจะมีเมนูไหนบ้างนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับที่เราจะต้องศึกษาและก็เรียนรู้นะครับในหน้าหลักนะครับของรหัสสมาชิกของเราเองนะครับใน ที่เราล็อกอินเข้ามานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการดูรายละเอียดต่างๆในแต่ละข้อนะครับว่าสิ่งที่เราจะสามารถเช็คได้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจของเราให้เราได้รู้นะครับในส่วนต่างๆนะครับของฟังก์ชันต่างๆนะครับ ในรหัสของเราเองนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับพอเรามาอยู่ที่หน้าของเราแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะจะเป็นโปรไฟล์ไอ้ตัวโปรไฟล์เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับโดยเราสามารถใช้รูปของเราก็ได้หรือเป็นโลโก้อะไรก็ได้นะครับยกตัวอย่างนะครับก็มาคลิกตรงนี้นะครับ พอมาคลิกเสร็จปั๊บนะครับก็เลื่อนดูครับว่า เราจะใช้รูปไหนนะครับอย่างเช่นเราจะใช้เป็นโลโก้ของ AW9 หรือว่าจะเป็นรูปของเราเองนะครับที่อยู่ในอัลบั้มรูปของเราที่เราบันทึกไว้นะครับพอเรากดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เรามากด Open มันก็จะเข้านะครับเป็นรูปของเราเองนะครับ มาดูตรงนี้ครับภาพรวมนะครับพอกดเข้ามาปุ๊บช่องแรกจะเป็นช่องที่บอกว่าคอมมิชชั่นรวมทั้งหมดหมายความว่าตั้งแต่ที่เราทำธุรกิจมาเนี่ยเรามีรายได้รวมอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับช่องที่2ก็คือคะแนนส่วนตัวนั่นหมายถึงว่าเรานะครับซื้อมากี่ PV อยู่ตำแหน่งไหนนะครับ จำนวนแนะนำตรงซ้ายและขวานะครับว่ามีกี่คนนะครับจำนวน downline ที่รวมกันแล้วทั้งหมดทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมีประมาณกี่คนนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของเอกสารของการสมัครนะครับถ้าขึ้นปุ่มสีเขียวคำว่า complete ก็แสดงว่าเอกสารของท่านสมบูรณ์นะครับอันนี้ต้องไปตรวจสอบดูทุกคนถ้ายังไม่ขึ้นคำว่า complete แสดงว่าเอกสารยังไม่สมบูรณ์อันนี้สามารถแจ้งไปทางแอดมินของทางบริษัทได้นะครับหรือว่ายื่นเอกสารเพิ่มเติมนะครับให้กับแอดมินให้เขาแก้ไขให้สมบูรณ์นะครับ อีกช่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของคำว่า e-credit e-credit หมายความว่าคอมมิชชั่นที่เกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะตัดรอบนะครับไปจ่ายเข้าสู่ระบบบัญชีธนาคารนะครับก็จะมีคำว่า e-credit ขึ้นมาโชว์ตรงนี้ในกรณีที่ท่านมีคอมมิชชั่นตรง e-credit ตรงนี้นะครับท่านสามารถที่จะ นำไปสั่งซื้อสินค้านะครับให้กับสมาชิกใหม่หรือสั่งซื้อสินค้า top up ในตำแหน่งตัวเองได้รักษายอดได้นะครับเอาไปสั่งซื้อสินค้าได้นะครับ คะแนนนะครับ balance นะครับเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับเกิด week store หรือว่าเกิด balance กี่คะแนนนะครับก็จะมาโชว์ในช่องนี้นะครับ คะแนนสะสมนะครับคะแนนนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะอันนี้ก็ให้ยกตัวอย่างว่าฝั่งซ้ายมีกี่คะแนนฝั่งขวามีกี่คะแนนนะครับเป็นผลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การลงรหัสนะครับในรอบต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับตัวที่สำคัญนะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือในการตรวจสอบสายงานนะครับให้เข้ามาที่คำว่าข้อมูลทีมงานแล้วก็ไปที่ข้อที่1ครับกดเข้าไปที่คำว่าแผนภูมิ upline พอเรากดเข้ามาช่องนี้ปั๊บนะครับเราก็จะเห็นผังองค์กรทั้งหมดนะครับที่เราสมัครนะครับให้กับสมาชิกของเราหรือว่าสายงานของเรานะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวานะฮะเราสามารถที่จะตรวจสอบได้และเรายังสามารถที่จะวางเมาส์นะฮะแล้วก็ มีรายละเอียดของผู้แนะนำมีรายละเอียดของคะแนนฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของการตรวจสอบสายงานนะครับ ข้อมูลสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับนั่นก็คือในเรื่องของคอมมิชชั่นนะครับการเช็คคอมมิชชั่นการตรวจสอบคอมมิชชั่นว่าเอ๊ะแล้วเงินมันจะเข้าวันไหนรายได้เราจะเข้าวันไหนนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ครับ ก็ไปดูที่ข้อที่3ครับอยากจะรู้ว่าค่าคอมจะเข้าวันไหนตัดรอบไปแล้วตัดรอบวันที่เท่าไหร่จะเข้าวันไหนก็มาที่คำว่ารอบการจ่ายครับยกตัวอย่างครับคลิกเข้าไปดูนะครับ สมมติว่าวันนี้นะฮะจะมีคอมมิชชั่นนะครับเข้ามามันก็จะระบุตั้งแต่วันที่เริ่มต้น นะครับในการเริ่มเก็บคะแนนนะครับจนถึงวันที่สิ้นสุดในการคำนวณแล้วก็ตัดรอบแล้วไปจ่ายวันที่เท่าไหร่นะครับก็คือ3ช่องนี้นะครับจะบ่งบอกไว้เลยว่าคอมนะครับเริ่มนับวันไหนนะครับครบ7วันสิ้นสุด7วันวันไหนแล้วก็ตัดรอบแล้วไปจ่ายวันที่เท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็คือในเรื่องของการเช็คนะครับคอมมิชชั่นนะครับในเรื่องของรอบการจ่ายนะครับว่าเราจะได้รับค่าคอมวันไหนนะครับ ทีนี้รายละเอียดอีกช่องหนึ่งถ้าเราอยากจะรู้ว่าค่าคอมในแต่ละวันเนี่ยเรารับจากส่วนไหนบ้างนะครับตัวนี้ก็จะละเอียดขึ้นมานิดนึงนะครับก็คือมาคลิกที่ข้อที่1ครับสรุปค่าคอมมิชชั่นรายวันนะครับตรงนี้นะฮะก็จะบอกเลยนะครับว่าวันนี้เรามีค่า fast start เท่าไหร่นะครับ week strong เท่าไหร่ matching เท่าไหร่นะครับรวมแล้วหักภาษีหน้าที่จ่ายอะไรเรียบร้อยเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับรวมยอดแล้วเป็นเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับตัวนี้ข้อมูลก็ค่อนข้างที่จะละเอียดชัดเจนนะครับก็ ลองดูนะครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ เข้ามานะครับตัวนี้เป็นประโยชน์นะครับในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับวันนี้เราจะต้องมี ความรู้หรือว่าเราจะต้องรู้ข้อมูลหลักๆนะครับเพื่อที่เราจะ เข้าใจนะครับในการทำงานว่าเรื่องของคอมมิชชั่นมันออกวันไหนนะครับจ่ายยังไงการเช็คผังองค์กรเช็คยังไงเช็คคะแนนเช็คยังไงนะครับตรงนี้ก็ง่ายๆนะครับสำหรับทุกท่านที่อยากจะเข้ามาดูในเรื่องของหน้า login member ของตัวเองนะครับก็ง่ายๆนะครับอย่างที่ผมแนะนำไปข้างต้นนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ